โห ได้ feeling Lexus LM ไปอีก ใช้คันนี้เนี่ยนะคะ แทบจะประหยัดค่าน้ำมันมาผ่อนรถได้เลย ใหม่กริบขนาดนี้วิ70,000เฮ้ย สภาพยังกับหมื่นโล มาจัดค่ะคันนี้วิ่งหมื่นกิโล สภาพนี่คือป้ายแดงชัดๆ คันนี้เนี่ยเป็นรถไทยยานยนต์ก็คือรถศูนย์ Volkswagen นะคะ Thailand ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะคะ คุณจะไม่อยากกลับไปใช้รถเก๋งอีกต่อไป สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz MOTOR MALL ที่รักมาก ๆ ทุกคนเลยนะคะ พบกันทาง Facebook Live ช่องทางที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนบ้านที่แจ้งเกิดของเน้งคนนี้เลยค่ะเน่งเน้งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz MOTOR MALL และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันแบบสด ๆ ที่ Benz MOTOR MALL เกษตรนวมินทร์นะคะ หน้าตอม่อที่ 77 ตรงนี้เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ ยามเย็นสบาย ๆ แบบนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศใกล้เลิกงานของ Benz MOTOR MALL แล้ว เราเปิด 9 โมง ปิด 6 โมงเย็น ตอนนี้มีใครเลิกงานพอดีบ้าง เข้ามาดูเราหน่อย มาคุยมาอยู่กันเป็นเพื่อนหน่อย ตอนนี้เราอยู่ใน Facebook Live นี่จะคอยอ่านคอมเมนต์นะคะ สดๆ ในมือถือสัญญาว่าจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับเคยดูกันมาตั้งแต่สมัยสาวๆ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าห้องไลฟ์โซนนั้นก็จะเป็นโซนโชว์รูมฝ่ายขายนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะขอเปลี่ยนมุมการบรรยากาศการไลฟ์ให้ทุกท่านแบบสบายๆกันนิดนึงก็เลยขอมาจอดเรียงเป็นตับอยู่บริเวณหน้าทางเข้าศูนย์บริการ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าเรามีศูนย์บริการ Mercedes-Benz ครบวงจรด้วย ใครที่มีรถเบนซ์ที่บ้านจะรุ่นใหม่รุ่นเก่า เบนซินดีเซลไฮบริดอะไรซ่อมได้หมดทุกอย่าง สอบถามได้เช่นกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะในไลฟ์นี้ค่ะเน้งจะมาไขคำถามคาใจ ใครหลาย ๆ คนแล้วเป็นหนึ่งในคำถามที่ได้รับบ่อยที่สุดตลอดกาลเลยทีเดียวนะคะ ก็คือหารถตู้คันหนึ่งอยู่คุณเน้ง แต่ว่าผมชั่งใจไม่ถูกหรือว่าพี่ชั่งใจไม่ถูกเลยว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนดีนะคะ วันนี้เนี่ยเน้งก็เลยมารีวิวอารมณ์แบบราชารถตู้ให้ดูกันแบบจุกๆไปเลย เห็นกันชัดๆ ไม่แน่ใจตรงไหนอยากดูตรงไหน เม้นสดๆกันมาจะเปิดให้ดูกันแบบสดๆไปเลย แล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็นช่วงที่โอกาสเหมาะเหม็งในการทำคลิปนี้มาก เพราะเรามีรถตู้คือครบทุกหน้า ตั้งแต่เอาผาดนะคะโฉม 20 โฉม 30 Facelift Vellfire Caravelle V-Class คือมีครบทุกซีรีส์เลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีสักคันที่โดนใจคุณอยู่แน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญวันนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 990,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใน 6 คันนี้เดี๋ยวแพนวืบไปข้างนู้นให้หน่อยนะคะ อลังมาก อันนี้ควรจะได้รับฉายาว่าราชารถตู้ นะคะ 6 คันนี้เนี่ย คันนี้คือคันที่ราคาสูงที่สุดที่เราตั้งอยู่ตอนนี้ค่ะ น้องคือ V นะคะ Mercedes V250 นะคะอ่ะเจาะจากด้านหน้าให้ดูด้านหลังเลยนะคะ นิดนึง หน้าด้านหน้านิดนึงจ้ะขอด้านหน้าก่อนนิดนึงนะ เอาแบบด้านหน้าค้างไว้นิดนึง เล่าก่อนว่า V Class ไม่ใช่ Vito นะคะ Vito เป็นรถที่ในต่างประเทศเนี่ยถูกแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อขนของหรือขนคนก็ได้ แต่ V Class ถูกออกแบบมาในระดับจิตวิญญาณให้เป็นรถตู้โดยสารสุดหรูเท่านั้นไม่ได้มีไว้ขนของเด็ดขาด เพราะฉะนั้นหรูหรากว่าเยอะ ทั้งช่วงล่างก็คนละแบบ ช่วงล่างเป็นรถนั่งเน้นความนิ่มอย่างเดียวนะคะ ออกห้างมาเนี่ย ถ้าจะแต่งเวอร์ชั่นแบบ สวยขนาดนี้ มืดนิดนึง เราใช้ระบบไฟแบบนี้เลยได้ไหม light ก็มืดค่ำไปนิดนึงนะคะ เกือบล้านนะเฉพาะ ภายในนะคะ แล้วความเป็น V ค่ะทุกคน มันจะไม่เหมือนกับ Vito นะสำคัญที่สุดก็คือช่วงล่าง ช่วงล่างนุ่ม แน่นหนึบ นะคะ นุ่มแน่นหนึบ ระดับราชา ถ้าถามว่า ในนี้ทุกคันใน 6 คันนี้นะคะ ช่วงล่างอันไหนเหนือชั้นที่สุด ทั้งนุ่มทั้งเกาะต้องบอกว่าเป็น V250 ต้องยกให้คันนี้นะคะ ทีนี้ในตัว V250 เนี่ย คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มีเบาะแบบ ไม่รู้ว่ามืดไหมอะทุกคน V250 เนี่ยได้ทั้งความใหญ่อลังการแน่นอนเขาใหญ่กว่า Alphard Vellfire สิ่งที่ได้อันดับ 2 คือ partition นะคะ ใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ซึ่งนิ้งบอกเลยว่าก็คือทุกคนแหละนะคะ สามารถที่จะกั้น partition ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ มี lounge chair ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งใหญ่กว่าตัว Captain Seat ของ Alphard Vellfire นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้รถศูนย์เบนซ์นะคะ แล้วก็ได้แบรนด์ความเป็น Mercedes-Benz นะคะ ในราคา 3.19 ล้านบาท ลดจาก 3.49 ล้านบาทลงมาทีเดียว ฟาดฟาด 300,000 แบบจุกๆเลยทีเดียวนะคะ จบกันไปสำหรับ V-Class คันแรกนะ เพราะฉะนั้นถามว่าใครเหมาะกับ V-Class คือ มันเลิศอะแล้วมันไม่เหมือนใครนะคะ บอกเลยว่าไปส่งลูกที่โรงเรียนนานาชาติเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ 90% Alphard Vellfire แต่นะคะ ให้ดูทางด้านหน้าอีกทีหนึ่ง V-Class นะคะ มีความหรูหรา เลิศนะคะ ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความเป็น Mercedes-Benz นอกจากนั้นช่วงล่างเนี่ยก็ต้องยอมรับนะ ยังกินขาดอยู่นะคะ ด้วยความเป็นรถยุโรปด้วยความเป็นเบนซ์แล้วก็ด้วยความเป็น V ที่ออกแบบมาสำหรับการนั่ง ไม่ใช่การขนของอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ฝาแฝด 3 คัน Alphard ของเรา วันนี้เรามีมาให้ดูทั้ง Alphard 20 และ Alphard 30 นะคะ Alphard 30 Facelift มี 2 คัน คือคันนี้นะคะ กับคันนี้นะคะ มีคันหนึงวิ่งหมื่นกิโล อีกคันหนึงวิ่ง 70,000 กิโล ออปชั่นคล้ายคลึงกันมาก ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 400,000 นะคะ สามารถเลือกเอาที่ชอบได้เลย นะคะ Vellfire นะคะ คันนี้ 2.29 ล้าน นะคะ สวยเก๋ไก๋อีกเหมือนกัน มาที่คำถามยอดฮิต again Alphard Vellfire แตกต่างกันอย่างไร ต้องบอกว่า แทบจะเหมือนกันค่ะ แตกต่างกันที่ดีไซน์นะคะ ตัว Vellfire เนี่ยเขาจะมีดีไซน์ language ที่เน้นในเรื่องของความสปอร์ต นะคะมากกว่า ในขณะเดียวกัน Alphard จะมีดีไซน์ language ที่เน้นในเรื่องของความภูมิฐานแล้วก็ Luxury OR มากกว่า แต่จริงๆนะเน้งดูแล้วมันก็จริงๆหรูทั้งคู่นะ แล้วก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะภูมิฐานคือดูมีอะไรอะทั้ง 2 รุ่นจริง ๆ ด้วยนะคะสำหรับนะคะ Alphard Vellfire 2 คันนี้นะคะ ที่เรามีขายนะคะสำหรับคันนี้เนี่ย Vellfire ตัวนี้รุ่นย่อยเป็น Vellfire X ค่ะ ข้อดีของเขาเลยอีกอันหนึ่งคือเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดเวอร์ ประหยัดลืมประหยัดแบบ 20 กว่าโลลิตร ประหยัดแบบ ไม่ต้องห่วงค่าบำรุงรักษาด้วย เพราะเครื่องยนต์ไฮบริดของ Toyota เนี่ย พิสูจน์มาแล้วว่านะคะใช้ดีใช้ง่าย แบตเตอรี่ถูกนะคะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย นะคะ มาดูภายในของ Vellfire X นิดนึง ตัว Vellfire X เนี่ยมันจะมีความพิเศษคือสามารถที่จะปรับนะคะ ให้เป็นแบบ2 seat แบบนี้ได้ เป็น Love Seat คู่กัน แล้วก็ใหญ่แบบนี้ได้โอ้โห ได้ feeling Lexus LM ไปอีก แล้ว feeling Lexus LM นี้ทั้งหมดนี้ 2.29 ล้านบาทคุณขา อย่างเลิศนะคะ เราคือบอกเลยคันนี้ใครที่ใช้ ตัวที่เป็นเครื่องเบนซินอยู่นะ ใช้คันนี้เนี่ยนะคะ แทบจะประหยัดค่าน้ำมันมาผ่อนรถได้เลย เพราะประหยัดแบบประหยัดลืม นะคะ นอกจากตัว Vellfire X นะคะ มาดู 2 คันนี้ค่ะ เป็น Alphard นะคะจะเห็นว่าขนาดของเขาเท่ากันเป๊ะ ไม่มีว่าใหญ่กว่าเล็กกว่าใด ๆ ต่างที่ดีไซน์อย่างเดียวเลยว่าเราเห็นว่าหน้านี้สวยหรือหน้านั้นสวยนะคะ คือแค่นี้เลยจริง ๆนะคะ คันนี้เป็น Alphard SC ตัวท็อปค่ะ 2.5 จุดเด่นของเขาเลยก็คือตัว Captain Seat นะคะ ประตูสไลด์เปิดสวยๆ ขึ้นไปนะคะ Captain Seat 2 ที่นะ หรือที่เราเรียกอ่ะไปใกล้ๆนิดนึงนะจ๊ะ ที่เรียกกันว่าเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ เพราะว่าเวลาเผลอหลับแล้วเนี่ย คอจะไม่เมื่อยอะทุกคนมีคันนี้กับคันนี้เป็นฝาแฝดกันใช่ไหม ให้เดาว่าคันนี้คือคันที่วิ่ง 70,000 หรือวิ่ง 10,000 สองคันเหมือนกันนะคะ รุ่นเดียวกันเลยนะคะ แต่คันนึงวิ่ง 70,000 อีกคันนึงวิ่ง 10,000 นะอ่ะให้แฟนคลับทายว่าคันนี้วิ่ง 70,000 หรือ 10,000 อ่ะซูมใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจะหาว่าเตรียม แฟนคลับ ช่วยทายกันมานิดนึงค่ะ คันนี้เฉลยเลยนะ ใหม่กริบขนาดนี้วิ่ง 70,000 เฮ้ยสภาพยังกับหมื่นโลนะคะกริบกริบแล้วคันนี้บอกเลยราคาดีมาก 2.49 ล้านบาทนะ ไม่รีบก็ต้องรีบแล้ว แล้วมาดูเพชรน้ำหนึ่งนะ อีกกันอย่างแท้จริง รุ่นเดียวกันค่ะ แต่วิ่งแค่หมื่นกิโล อันนี้เรียกได้เลยว่าสภาพป้ายแดง ใครที่อยากไปซื้อป้ายแดงในโชว์รูม แต่ไม่ไหวกับราคาของเอาผาด40 ฟาดเข้าไป 4 ล้านกว่า เฮ้ย มันไม่สมเหตุสมผลสำหรับเอาผาด เพราะฉะนั้นมาจัดค่ะคันนี้วิ่งหมื่นกิโล สภาพนี่คือป้ายแดงชัดๆ เปิดประตูเข้าไปกลิ่นหอม ใหม่กริกนะคะ ออปชั่น top top Captain seat หลังคาซันรูฟนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องมากๆ บอกเลยว่าใครที่เข้าด้อมรถตู้แล้วเนี่ย ไม่สามารถออกได้แน่นอน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ย เริ่มต้นนะคะ ด้วยการมาใช้รถตู้ คุณจะไม่อยากกลับไปใช้รถเก๋งอีกต่อไป นะลูกค้าหลายท่านมากๆ รวมทั้งตัวเองด้วยนะคะที่มีประสบการณ์แบบนี้นะคะ โอเค คราวนี้ จะพากลับไปดูนะคะ คันสุดท้ายทุกคน ที่มาในราคาสุดพิเศษเพียง 990,000 บาท โห 990,000 บาทได้ขนาดนี้อ่ะ ไม่อยากจะกรี๊ดอ่ะ คือกรี๊ดกว่านี้ได้อีกไหมนะคะ กับเอาผาด 20 นะคะ ตัว Facelift โฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยใหญ่ OR นะคะ จะขับเองก็ได้ จะมีคนขับรถก็ได้ จะเป็นคุณพ่อขับหรือคุณแม่ขับก็ได้ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ เป็นรถที่ขับง่ายมากๆนะคะ ให้feeling คล้ายกับรถซีดานนะคะ ภายในนะคะ เบาะ Captain Seat Mickey Mouse ตัวท็อป นั่งสบายสุดๆนะคะ ปรับเอนนอนได้นะคะ แบบ flat bed อ่ะ วันนี้ยังไม่ได้ flat bed ให้ดูเลย เดี๋ยวขอ flat bed ให้ดูสักคันหนึ่ง มืดเนาะ นี่นะคะ 990,000 บาท แล้วทุกวัน ได้แบบเนี้ย มันคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะคุณ คือ ความ 990,000 บาทนะ มาอ่ะประมาณนี้ให้ดูแล้วกันนะคะว่า เนี่ย ชีวิตมันดีอ่ะ 990,000 บาทเนี่ยนะ ผ่อนสบายเดือนละประมาณ หมื่นกว่าบาทนะคะ เนี่ย flatbed แบบเนี้ยเราดูฟ้าแบบนี้คุณค่ะ เป็น double moonroof อ่ะ มันใช่นะคะ ชีวิตมันดีมากๆนะคะ ส่วนท่านไหนที่อาจจะจัดสรรงบประมาณมากกว่านี้เนี่ยเนงก็แนะนำไปตามท้องเรื่องเลยนะคะว่าเราเน้นในส่วนไหนนะคะ ถ้าเราเน้นในส่วนของเอาสมรรถนะเลิศที่สุด มีความเป็นแบรนด์ Mercedes-Benz ต้องจัด V ใครที่ชอบเฮ้ยใครก็ขับได้ คนรถขับได้เราก็ขับได้ ใครก็ขับได้ ต้องเป็นสาย Alphard Vellfire นะคะ ใครเน้นประหยัดจัด Vellfire X ส่วนใครเน้น ภูมิฐานถึกทน เดินทางไกลต้องคันนี้ค่ะโฟคาราเวล คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ร่วมโปร Final Sale ของเรา ลดลงมาเหลือ 1,690,000 นี่มันรถแบบให้ลุครัฐมนตรีเวอร์ในงบแค่ 1.69 ล้านนะคะ ให้ดู VIP ข้างในนิดนึงสวยมาก คันนี้เนี่ยเป็นรถไทยยานยนต์ก็คือรถศูนย์ Volkswagen นะคะ Thailand ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะคะ เบาะ VIP คือกว้างใหญ่เวอร์นะคะ ถ้าชนะเลิศเรื่องความใหญ่นะ ต้องคาราเวล ชนะเลิศเรื่องความ ถึกทนและไว้ใจได้แบบ ลุยได้อะ101 7ย่านน้ำอะลงพื้นที่อะต้องคาราเวลนะคะ แน่นอนนะคะโฟคาราเวลมี partition แล้วก็มีกระจกกั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพิ่มความเป็นส่วนตัวอีกนั่นแหละนะ ทั้งหมดนี้เพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้น โอ้โห มันฟินเวอร์นะ บอกเลยว่าเราจะเปลี่ยนทัศนคติกับการใช้ชีวิตบนถนนไปหมดเลยคุณนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่กำลังหารถตู้สักคันนะคะ ก็สามารถปรึกษากับทีมที่ปรึกษาการขายของเราเพิ่มเติมได้ เฮ้ยไลฟ์สไตล์พี่เป็นอย่างนี้นะ ตั้งใจที่จะเอามาใช้วัตถุประสงค์ประมาณนี้นะ แนะนำคันไหนนะคะ งบประมาณมีประมาณนี้ แนะนำคันไหนดีนะคะ ทีมที่ปรึกษาการขายของเราเนี่ยยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะคอยแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณนั่นเองนะคะ ครบแล้วนะ6คันสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปปิดไลฟ์นะคะ ข้างในเลาส์กันนิดนึงนะคะ มีใครส่งหัวใจส่งไลค์ส่งแชร์มาให้เราบ้างหรือยังเนี่ยวันนี้นะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้เลยที่ 092-924-5641 หรือ Line Official นะคะ ที่ใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ใครที่อยากเห็นสต็อกรถทำไมขายเร็วจังเลยคุณเน้งผมไม่เคยทันเลย บอกความลับให้ค่ะ เขาไปเฝ้ากันใน Open Chat ค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่ลิงก์ Open Chat ไว้ให้ด้วย สามารถที่จะกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ และสามารถที่จะติดตาม Benz MOTOR MALL ในสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะ TikTok นะคะ IG หรือว่า Line Official ได้เช่นกันทางตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้นะคะเหน่งเน่งทีดาวหวังน้ำประเวศก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการไลฟ์สดวันศุกร์ตอนบ่ายเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ